เป็นไงบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะคอร์สจูนจิตนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะบ้านเบญกายที่ทำให้เราเนี่ยได้มาค้นพบตัวเองอีกครั้ง ซึ่งเราเคยคิดมาตลอดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันติดขัดอยู่ที่ตรงไหน แล้ววันนี้ค่ะเหมือนได้ปลดล็อก เพราะในเหตุการณ์ที่เราตั้งแต่เติบโตมาเนี่ยมันอาจจะมีปมบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราในในระหว่างการเดินของชีวิต วันนี้เหมือนเราได้กลับมาย้อนอีกครั้งหนึ่งเพื่อค้นหาตัวเองว่าเราติดตรงไหน แล้ววันนี้ค่ะเราได้ปลดอีกหนึ่งล็อกที่จะสามารถทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้อยู่กับธรรมชาติที่เราได้อยู่กับพื้นน้ำซึ่งเป็นพลังที่มันมั่งคั่งมหาศาลและเหลือเฟือมากๆ ก็คือท้องทะเลนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้เจอกับดวงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งพลังนะคะ วันนี้รู้สึกว่าเราได้รับพลังงานที่ดีนะคะ ได้ปลดล็อกตัวเองนะคะ เชื่อมั่นว่าตัวเองนะคะ จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ขอบคุณคอร์สนี้มากๆนะคะแล้วเชื่อว่า อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนนะคะได้มาคอร์สแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นการให้โดยที่ไม่มีในเรื่องของผลตอบแทน มันเป็นความรู้สึกที่เราได้รับจริงๆนะคะ ในในหัวใจเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ